วิธีการซื้อเหรียญหรือการ trade แบบ spot บนแอป MEXC พร้อมวิธีรับส่วนลดค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับมือใหม่ทำยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ การ trade spot คืออะไร การ trade spot เปรียบเสมือนการซื้อขายสินค้า แบบที่เราเราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ จ่ายเงินไปแล้วก็ได้สินค้ามาครอบครองนั่นเอง และวิธีการทำกำไรในรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นการที่เราซื้อที่ราคาถูก แล้วก็นำมาขายที่ราคาแพง ยกตัวอย่างเช่น ผมซื้อ btc มาที่ราคา หนึ่งล้านบาท และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ราคา btc เนี่ยขึ้นเป็นหนึ่งล้านห้าแสนบาท ภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือน และผมได้ทำการขายออกไปเพื่อทำกำไร แบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าผมเนี่ยได้กำไรส่วนต่างมาที่ ห้าแสน บาทแล้ว หรือตีเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในกรณีที่ผมซื้อเต็มจำนวนหนึ่ง bitcoin นะครับ หลักการทำกำไรในรูปแบบนี้ก็จะง่ายๆแบบนี้เลยแหละครับ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนะครับผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์ และถ้าไม่รบกวนเกินไป ฝากกด Subscribe ให้พวกเราทีมงาน Investor Network ด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีบัญชี MEXC เพื่อนๆ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือจะไปสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ พร้อมกับรับสิทธิพิเศษเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมการ trade สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ หลังจากสมัครยืนยันตัวตน และทำการฝากเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดใครยังสมัครไม่เป็น หรือยังฝากเงินไม่เป็น เพื่อนๆก็สามารถดูวิธีได้ที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ ให้เริ่มจากการกดไปที่เมนู trade ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้กดไปที่คำว่า Spot ด้านบนตรงนี้ได้เลยครับ ทีนี้นะครับผมจะเริ่มอธิบายถึงสิ่งที่มือใหม่ควรจะต้องรู้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือคู่ trade หรือคู่เหรียญนะครับ สิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่บอกว่าเราเนี่ยกำลังทำการ trade เหรียญอะไรคู่กับเหรียญอะไรอยู่นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ก็คือคู่ btc กับ ยู เอส ดี ที นั่นเอง หมายความว่าในคู่เหรียญนี้นะครับผมสามารถนำ btc นะครับมา trade แลกกับ ยู เอส ดี ที ได้ และผมก็สามารถนำ ยู เอส ดี ที มา trade แลกเป็น btc ได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าเกิดผมเนี่ยต้องการที่จะซื้อเหรียญ btc ใช่ไหมครับ ก็หมายความว่าผมต้องนำเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับมาใช้ในการซื้อ btc แต่กลับกันนะครับ ถ้าเกิดผมขาย btc เนี่ยผมก็จะได้กลับมาเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นั่นเอง และถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นคู่เหรียญอื่นนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการกดเข้าไปที่นี่เลยครับ เสร็จแล้วก็ให้มากดคำว่าทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาเหรียญที่เพื่อนๆต้องการได้เลย หรือจะกดพิมพ์ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นค้นหาเป็นเหรียญ eth ผมก็พิมพ์เข้าไปได้เลย แล้วเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเหรียญ eth หรือ Ethereum เนี่ย มันก็จะมีด้วยกันหลายคู่ trade นะครับ อย่างอันนี้เป็น eth ทับ ยู เอส ดี ที eth ทับ ยู เอส ดี ซี และ eth ทับ ยู เอส ดี หนึ่ง นะครับ และแต่ละคู่ trade นะครับ เราก็สามารถที่จะ trade ได้เหมือนกันปกติเลย เพียงแค่ว่าเหรียญที่เราต้องเอามาใช้ trade นะครับ มันจะแตกต่างกันไปนั่นเอง และถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการใช้เหรียญไหนนะครับ หรือคู่เหรียญไหนก็แค่เพียงกดเข้าไปได้เลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่คู่เหรียญหลักของเรากันดีกว่าก็คือ btc ทับ ยู เอส ดี ที นั่นเอง ต่อมานะครับ สิ่งที่ควรต้องรู้อย่างที่สอง ก็คือราคาของเหรียญ หรือราคาตลาดนั่นเองนะครับก็คือตัวเลขที่วิ่งวิ่งอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับก็คือราคาของเหรียญนั้นๆณเวลานั้นหรือเวลาปัจจุบันนั่นเองอย่างตอนนี้นะครับราคา btc หนึ่งเหรียญก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะครับหรือเท่ากับว่าผมเนี่ยต้องใช้เหรียญนะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ดี ที นะครับในการซื้อหนึ่ง btc นั่นเองนะครับอ่าเพราะว่าเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับมันจะอิงตามมูลค่าเงินดอลลาร์นะครับหนึ่ง ยู เอส ดี ที ก็เท่ากับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นเหรียญสกุลอื่นนะครับมูลค่าตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับแต่จะเทียบเท่ากันนะครับในด้านของราคานั่นเองและอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสิ่งนี้นะครับคือราคาของหนึ่งเหรียญนั่นเองแต่ถ้าเกิดเรานะครับไม่มีเงินเยอะพอที่จะซื้อหนึ่งเหรียญนะครับเราก็ยังสามารถที่จะซื้อเหรียญ btc ได้อยู่ให้ลองคิดภาพตามนะครับเปรียบดังหนึ่ง btc นะครับเป็นเค้กหนึ่งก้อนในราคาหนึ่งร้อยบาทและถ้าเกิดเราจะซื้อเค้กก้อนนี้นะครับก้อนเต็มเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเกิดเรามีเงินแค่ยี่สิบบาทนะครับเราก็ยังสามารถซื้อเค้กนี้ได้อยู่เพียงจะได้เพียงแค่ชิ้นเดียวจากทั้งก้อนนั่นเองนะครับถัดลงมานะครับใต้คู่เหรียญนะครับก็คือเมนูซื้อกับขายนั่นเองนะครับโดยตรงนี้นะครับก็คือตามชื่อเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะซื้อเหรียญนะครับ btc ก็ให้กดไปที่คำว่าซื้อและถ้าเกิดต้องการขายเหรียญ btc นะครับก็เพียงกดไปคำว่าขายนั่นเองจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาดูสักหน่อยนะครับตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่ารูปแบบการเลือกออเดอร์นั่นเองครับให้เรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับนี่พอเรากดออกมานะครับมันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกมากมายเลยนะครับแต่รูปแบบที่ผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับก็คือรูปแบบของ Limit และ Market หรือตลาดนั่นเองนะครับอันเดียวกันโดยผมนะครับจะเริ่มสาธิตตั้งแต่รูปแบบ Limit กันก่อนนั่นเองนะครับโดยในรูปแบบของ Limit นะครับเขาจะมีช่องให้เราใส่ราคานะครับหรือช่องการตั้งราคานั่นเองแล้วก็ช่องการใส่ปริมาณเหรียญนะครับที่เราต้องการซื้อรวมไปถึงช่องใส่จำนวนเงินที่เราต้องการใช้นั่นเองนะครับส่วนวิธีการตั้งราคานะครับก็เพียงแค่เราใส่ราคาที่เราต้องการที่จะซื้อเหรียญนั้นๆได้เลยครับผมอย่างสมมติตอนนี้นะครับราคา btc นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับสองร้อย ผมคิดว่าราคานี้เนี่ยมันแพงเกินไปครับสำหรับผมในตอนนี้ผมคิดว่าราคา btc มันน่าจะลงมาอีกนะครับผม ผมก็จะทำการตั้งราคารอไว้ก่อนว่าเออเนี่ยเมื่อราคามันลงมาถึงราคาที่ผมตั้งเนี่ยก็ให้ระบบมันนะครับค่อยซื้อให้ผมนั่นเองนี่ผมก็จะตั้งรอไว้ล่วงหน้านะครับผมพอใจที่จะซื้อที่ราคานี้ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองอย่างน้อยก็ถูกลงมาอีกสองร้อยดอลลาร์นะครับอ่าประมาณนี้แล้วผมต้องการที่จะซื้อที่หนึ่งเหรียญเลยนะครับหรือหนึ่ง btc เงินที่ผมต้องจ่ายนะครับก็จะราคาเท่านี้เลยเพราะว่าราคาตรงนี้กับอันนี้มันคืออันเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญ btc นั่นเองแต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดผมไม่ต้องการที่จะซื้อหนึ่งเหรียญเต็มผมซื้อเพียงแค่อ่ะ ศูนย์จุดห้า เหรียญหรือครึ่งหนึ่งนะครับเงินที่ต้องจ่ายก็จะลดลงครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับสมมติว่าผมนี่มีเงินเพียงแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที เนี่ยผมก็ใส่จำนวนเงินที่ผมมีหรือผมต้องการจะซื้อนะครับลงไปในช่องนี้เขาก็จะคำนวณนะครับเป็นเหรียญที่เราจะได้นะครับออกมาให้แทนนั่นเองโดยปริมาณเหรียญที่เราจะได้นะครับมันจะอิงจากเงินที่เราใช้นะครับแล้วก็ราคาเหรียญที่เราซื้อณตอนนั้นด้วยสมมติว่าราคาเหรียญนะครับมันเหรียญละร้อยนะครับแล้วผมใช้เงินไปหนึ่งร้อยผมก็จะได้มาหนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับเหรียญมันราคาที่ หนึ่งแสนกว่า แต่ผมใช้เงินแค่หนึ่งร้อยนะครับมันก็เลยได้ไม่ถึงเหรียญนั่นเอง แล้วถ้าเกิดเราตั้งราคาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้ทำการกดปุ่มซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่านี้ใส่เงินเยอะไปหน่อยโอเคผมก็จะกดซื้อไปนะครับนี่แล้วด้านล่างตรงนี้นะครับให้ลองเลื่อนลงมาดูนะครับมันจะมีออเดอร์นะครับที่เราเปิดรอเอาไว้ออเดอร์หรือคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับมันจะทำการเปิดรอไว้จนกว่านะครับราคาเหรียญเนี่ยมันจะลงมาถึงจุดที่เราตั้งราคาไว้นั่นเอง อย่างตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันลงมาถึงจำนวนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยราคามันลงมาถึงหนึ่งร้อยนะครับมันถึงจะซื้อให้ผมนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับมันอาจจะราคามันเวอร์ไปหน่อย ผมก็สามารถที่จะกดแก้ไขตรงรูปดินสอตรงนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับนี่ อย่างผมอาจจะใส่ไปสัก หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ละกันนี่นะครับแล้วถ้าเกิดผมซื้อด้วยจำนวนเงินนะครับสิบดอลลาร์นี่ ผมก็จะได้เหรียญมาประมาณนี้นั่นเองนะครับก็กดยืนยันได้เลย แล้วก็สามารถแก้ไขราคาตรงนี้ได้ตลอดนะครับแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ต้องการที่จะซื้อเหรียญนี้แล้วอยากยกเลิกนะครับก็สามารถกดยกเลิกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับและเขาก็จะคืนเงินนะครับมาให้เราทั้งจำนวนเลย นี่ยืนยันเห็นไหมครับเงินผมก็กลับมาเท่าเดิมแล้วอันนี้ก็คือวิธีการเปิดออเดอร์แบบ limit นั่นเองนะครับข้อดีของมันนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะตั้งราคานะครับในการซื้อเหรียญหรือว่าการออกออเดอร์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะราคาไหนก็ตามนะครับทำให้เรานะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งดูกราฟตลอดนะครับว่าราคาเนี่ยมันจะลงมาถึงจุดที่เราอยากซื้อหรือยังเราก็ตั้งราคารอไว้ล่วงหน้าได้เลยครับส่วนข้อเสียนะครับสมมุติว่าเราตั้งราคารอไว้แล้วแล้วราคามันดันไม่ลงมาถึงจุดที่เรากำหนดไว้นะครับแต่กลับสวนทางไปเราก็อาจจะพลาดโอกาสตอนนั้นได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูรูปแบบการซื้อต่อไปนะครับก็คือรูปแบบของตลาดหรือ Market นั่นเองก็กดเข้าไปได้เลยสังเกตนะครับว่าในรูปแบบนี้มันจะไม่มีช่องให้เราใส่ราคาหรือว่าใส่จำนวนเหรียญแล้วนะครับจะมีให้ใส่เพียงแค่จำนวนเงินนั่นเองเพราะในรูปแบบนี้นะครับราคาที่เราจะซื้อนะครับก็คือราคาของตลาดนั่นเองอย่างตอนนี้นะครับสมมติว่าผมใส่เหรียญไปนะครับต้องการที่จะซื้อสิบดอลลาร์นะครับผมก็จะซื้อสิบดอลลาร์นะครับซื้อ btc สิบดอลลาร์เนี่ยในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์อย่างนี้นะครับคือเลขตรงนี้วิ่งไปเท่าไหร่ผมก็จะซื้อมันในราคานั้นเลยนะครับส่วนจำนวนเหรียญที่เราจะได้นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยซื้อตอนที่ราคาเท่าไหร่ด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่นั่นเองนะครับการซื้อรูปแบบนี้นะครับมีข้อดีคือไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็สามารถที่จะซื้อเหรียญนะครับได้ทันทีเลยอย่างถ้าเกิดผมกดซื้อตอนนี้นะครับผมก็จะได้เหรียญ btc มาเลยทันทีนั่นเองนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเราซื้อที่ราคาตอนนี้นะครับแล้วเกิดว่าราคาเหรียญเนี่ยมันย่อลงไปอีกนะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยซื้อของแพงนั่นเองนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะลองซื้อนะครับเหรียญ btc ในราคานี้นะครับที่จำนวนสิบดอลลาร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าการซื้อแบบ Market เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็จะกดซื้อ btc ตรงนี้ไปเลยป้าบสังเกตไหมครับว่ามันเนี่ยไม่มีออเดอร์โชว์ด้านล่างนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับเราเนี่ยทำการซื้อแล้วก็เข้าออเดอร์ทันทีเลยนั่นเองและเหรียญที่เราซื้อนะครับมันหายไปไหนนะครับให้กลับมากดที่กระเป๋าสตางค์ตรงนี้นี่นะครับแล้วในหน้านี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับเหรียญที่เรามีแล้วก็เหรียญที่เราทำการซื้อมาเมื่อตะกี้นี้ด้วยนะครับอย่างเมื่อกี้ผมซื้อ btc มานะครับนี่ผมก็ได้ btc มาแล้วจำนวน ศูนย์จุดศูนย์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 แปดสองสามสาม เหรียญ bitcoin นั่นเองนะครับเท่านี้นะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ทำการ trade spot เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับคำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุน Cryptocurrency และโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ก่อนจากกันไปถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกและถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนสงสัยหรือมีอะไรอยากจะสอบถามเพื่อนๆก็สามารถที่จะพิมพ์สอบถามกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ